ดีเท่าไหร่ดีกี่เพชรดีคราวก่อนใช่ไหมจำได้ไหมลูกซอง เอ็ก เอ็ม ผมนะหมดไป หกร้อยกว่าเพชรเองใช่ไหม สุ่มไปสุ่มไปสี่ครั้งได้แล้วแป๊บเดียวเองหมดไปหกร้อยแต่วันนี้ล่ะวันนี้ วันนี้จะเป็นเท่าไหร่ วันนี้เป็นเท่าไหร่เอาว่าดูกันมาดูกัน ไม่รู้ว่าไปตีราคากันเอาเองว่ะ พี่จะเอาแค่ skin ปืนพี่ไม่อยากไปอัปเกรดปืนนะเอาแค่แบบปืนเฉยๆปืนอย่างเดียว เน้นที่ปืน จัดหนักกันเต็ม พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเขาบอกว่าสุ่มแปดทีการันตีไอเทมแปดทีจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาจะโม้ก็ได้ มีอยู่จริงหรือเปล่า เลยมาเริ่มกันเลย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งไป อันไหนดีอันไหนดีอันไหนดีบอกครั้งเดียวได้นี่ก็เวอร์ไปนะ อ้าวมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง อ่าครั้งที่หนึ่งไปแล้วครับเก้าเพชร เก้าเพชรผ่านไปชิ้นที่สองตามมา ไปยี่สิบเก้า ปั๊บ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 เข้าไปเอ้ยเกลือไปหนึ่งที ไปแล้วครับยี่สิบเก้าเพชรผ่านไปสี่สิบเก้าเพชรมา สามทีนะต้องออกไหม ยังไม่มาอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ยเก้าสิบเก้าเพชรเข้าไปแล้วยังไม่ได้เอ้ยสี่สิบเก้าสามรอบผ่านไป ยังไม่มาเปิดไปแล้วสาม ต่อไปรอบที่สี่เก้าสิบเก้าเพชรคนต่อเลยครับหมดตู้หรือเปล่าวะเนี่ย หมดตู้หรือเปล่า
Hello there.
หมดขนาดนี้โอ้โหเข็มจัดจัด ไปแล้วครับ เก้าสิบเก้าเพชรผ่านครั้งที่สี่จบไปก็ยังไม่ได้ฮะโอ้โห หมดตู้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยครั้งที่เจ็ดแล้วนะเฮ้ยครั้งที่ห้าครั้งที่ห้า ต้องมาแล้วนะร้อยเก้าเก้าแล้วนะ เหมาตู้หรือเปล่าเนี่ยยิบหายแล้วเหมาตู้แน่เลยไม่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  ไม่เหมาไม่เหมา ร้อยเก้าเก้าผ่านไป เกมคอนเทนต์ว่าหมดตู้ว่ะดูทรงหมดตู้จริง สองเก้าเก้าไปต้องออกได้แล้วสองเก้าเก้าอ่ะ ต้องมาแล้วนะสองเก้าเก้าอ่ะ เฮ้ยมาจริงโอ้โห มาได้แล้ว นึกว่าหมดตู้ แต่ใจเย็นใจเย็นรอแป๊บรอแป๊บโอ้โหมาทักทีนะ สุ่มไปกี่รอบวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกครั้งไม่ต้องรอแปด โอ้ my god